สวัสดียามเช้าครับนะครับ กับครูจันให้ฟรีสไตล์ครับ กับน้องสายลุงครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้ว่า เอาของมาให้สายลุงสายลุงจะชอบไหมนะครับใช่ไหมชอบไหม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เอามาดูมาเปิดดู มานั่งลงมาดู ชอบไหม นี่ชอบไหมอ้าว นี่ของฝากจากคุณย่า ของฝากจากย่าบุตร แกเป็นไหมนี่ หืม อ่ะมาดูกัน นี่หุ่นยนต์ นี่อันนี้รถนี่รถ นี่รถ รถรถ โอ้ชอบเลย ชอบไหมลูก เออ ชอบคงจะชอบใจใหญ่เลย แกะใช่ไหมเออเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้ ได้แล้วได้แล้วไปใส่มันนี่ เอาได้แล้วไปไหนโอ้ไปทดสอบระบบ ไหนมาขับเนี่ยมาขับนี่มั้ง เอามานี่นี่ขับมึงขับตรงนี้ อ่าขับเลยโอ้ โอ้ อ่ะวิ่งมาวิ่งมา เอาแล้วยอดมนุษย์ครับเดี๋ยวเราจะแกะยอดมนุษย์ให้นะครับ อืม โอ้โห หลายตัวเลยโอ้ไปเลย <laughs> เออเอาเล่นเลยลูกเออ ดีมากดีมาก นั่งได้ไหม เนี่ยใส่รถเหนียวหุ่นใส่รถใส่รถแล้วขี่ไปเลย อ่า เออ ครับก็วันนั้นแหละครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพา ลูกไปตรวจเช็คร่างกายตามหมอนัดนะครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เดี๋ยวก็รอ สายๆนิดนึงนะครับนะ สักเจ็ดโมงแปดโมงค่อยค่อยเดินทางกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้ก็พักไว้ก่อนนะกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายต่อ <laughs> ในการ vlog ในวันนี้ในวันนี้ครับนะ อ่านะครับขณะนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดื่มกาแฟกันเราต้มไว้นะครับไป นี่บรรยากาศในยามเช้าครับก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เมื่อคืนนะ นี่กาแฟเราก็เรียบร้อยแล้วครับ กินกาแฟกัน กาแฟดำต้มด้วยมอคค่าพอตนะครับ ได้แก้วมาใหม่ด้วยของผู้เกษียณอายุราชการนะครับเขาจะแจกให้เราครับหลายคนเกษียณนะครับในกลุ่ม เขาก็แจกให้ทุกคนนะครับ นะเพราะว่า เขาผู้เกษียณแต่ละคนก็จะมีของที่ระลึกนะครับนี่มีจะมืดหน่อยแล้วก็ลองเปิดแฟลชก่อน เปิดแฟลชแล้วมาดูเนื้อกาแฟกัน เฮ้ยเข้มข้นเข้มข้น เข้มข้นดีนะ มีหอมมาก เอาประมาณนั้นแหละ ไปทีนี้ก็เราไปดื่มกันนะครับนั่งดื่มกันก่อนจะเดินทางนะครับนี่แนวกาแฟ อ่าแต่งตัวอย่างดีจะไปหาหมอ ขวดกระบอกว่างติดขวดแล้วนี่ฮะ เดี๋ยวให้ยายกินข้าวก่อน ส่วนผมกาแฟ มานั่งตักแล้ว
ใส่ละตัดใส่ละนี่
<laughs> มานั่งตักแล้ว เดี๋ยว ชิมกาแฟกัน อ่าอร่อยอร่อย ชงได้เข้มข้นดีนะครับอันนี้ ไปครับเดินทางนะครับเดินทางกันแล้วไปไหนล่ะไป ไปอ่าไปกับไปอย่าหายเด้ เขาไปเห็นยังดอกมือนี่ <laughs> ไปครับเดินทาง วันนี้ก็จะพา ลูกสาวน้องสายลุงไปพบหมอนะครับตามนัด เนื่องจากหมอเขาจะ นัดประเมินยาว่าอย่างนั้นว่า เหมือนเขียนในใบนัดว่าประเมินยาที่แบบว่าที่พ่นนะครับที่พ่นอยู่สองตัว ว่ายาที่ใช้ได้ผลเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นเหมือนว่าประเมินว่าหลังใช้นะครับหลังใช้มาระยะนี้ระยะหนึ่งเนี่ย น้องเขาดีขึ้นไหมอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะก็คือว่า ติดตามอาการนะครับ มันก็ดีกว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลของรัฐอยู่ เพราะว่าเอกชนนะเนาะแต่ก็ต้อง สูงค่าใช้จ่ายนิดนึงเพราะว่า เขานัดเราไงนัดติดตามอาการเนี่ยครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะ มันก็จะดีเพราะว่า ถ้าไม่นัดเลยเนี่ยมันก็ ไม่ดีนะ อ่ามันก็ถ้านัดอย่างนี้ติดตามอาการเรื่อยๆอาการหนักมันก็ไม่น่าจะเกิดนะผมว่า นะครับแต่ถ้าเขาไม่นัดเลยถ้าเป็นเหมือนโรงพยาบาล ที่ไป แต่ก่อนโน้น <laughs> ไม่ขออ้างอิงเขาก็อาจจะทำเขาหมอทำดีที่สุดแล้วแหละแต่หมายถึงว่าเขาไม่นัดติดตามอาการเรานะครับเขาบอกว่าเป็นค่อยมาอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นแล้วค่อยไปมันก็ คือมันก็อาการหนักอะนะมันก็อย่างนั้นแล้วอ่ะนะการที่ เขานัดเราอย่างนี้ผมมองว่ามันดีเพราะว่าหนึ่งมันก็ป้องกันนะครับเนาะป้องกันอาการหนักที่จะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย นะหมอท่านหมอท่านก็บอกว่าถ้านัดแบบนี้ก็ติดตามอาการไปเรื่อยมันก็จะลด ลดการนอนโรงพยาบาลได้มากขึ้นนะครับเนาะนอกจากว่า มัน มันเป็นหนักของมันอยู่แล้วถึงจะได้นอนแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้มันก็จะ มันก็จะได้ติดตามอาการอะไรอย่างนี้นะครับหมอเขาจะประเมินอาการทุกๆครั้งที่นัดไปนะครับเนาะอ่าโอเคนะ เล่าให้ฟังประมาณนั้น ลูกใครที่เป็นหอบก็สู้ๆนะครับดูในเห็นใน เฟซบุ๊ก ในอะไรเนี่ย หลายคนเลยนะครับ เด็กๆหลายคนก็จะเป็นนะครับโดยเฉพาะลูกเพื่อนผมเนี่ย ลูกเพื่อนผมก็เป็นหลายคนนะก็เห็นแล้วก็สงสารเห็นแล้วก็นึกถึงลูกตัวเองนะครับ เพราะว่าเราสู้มาแบบนี้นอนโรงพยาบาลกันมันก็ลำบากนะครับอย่างนั้นก็คนที่มีลูกที่ป่วยเป็นระบบทางเดินหายใจหรือเป็นหอบเป็นอะไรเนี่ยที่ต้องพ่นยา อะไรเนี่ยก็ สู้กันต่อไปครับจนกว่าเขาจะโตนะครับถึงจะฟันธงได้นะครับว่าเป็น โรคประจำตัวหรือไม่นะครับนะเขาจะโตก่อนนะกันเอาโอเคเดินทางกันก่อนวันนี้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับมากเลย พายุหรือเปล่าไม่ได้ดูข่าวเลย นะ ฝนตกฝนตกระหว่างทางนะครับในการเดินทางฝนตกแล้ว ลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้ว อันนี้เลยจตุรพักตรพิมานมาแล้วนะครับก็จะอีกไม่นานก็ถึงร้อยเอ็ดแล้วแหละ ฝนลงเม็ดแล้วฮะ นะไหน มาบ่ มาไหมอ่าฝนตกหนักแล้ว ฝนตกหนัก เลย <coughs> จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้หนัก นะครับฝน มอโต๊ะแข้งเอ้ยมอถึงแยกไฟแดง สี่แยกถึงร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ตกเลยตกหนักเห็นมอฝนตกกันนะ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้โหบักคักเลยเห็นไหม ร้อยเอ็ดธนบุรีนะครับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรี ถึงแล้ว ตอนนี้ก็หาที่จอดรถได้แล้วนะครับ ฝนยังตกอยู่เลย เดี๋ยวหาร่มให้ลูกก่อนไม่ไม่มีที่จอดเลยคนวันนี้คนเยอะมากเลย นี่คนเยอะมากเลย <laughs> จอดเต็มหมดนะครับ เยอะกว่าปกตินะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเดี๋ยวว่าหาร่มก่อน ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเนาะ นี่ก็รอนะครับรอ เล่นเล่น เล่นเลย เล่นมาลูก เล่นไหม เล่นเลยเล่นเลย เล่นไหมวันนี้เล่นไหม ตอนนี้ก็พบหมอออกมาแล้วนะครับคุณหมอก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็แต่เดี๋ยวจะให้ยาพ่นเพิ่มเติมแค่นั้นเองไปพ่นที่บ้านต่อเนื่องนะครับ แล้วก็รอฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปพุทไปพร้อมกัน เล่นอะไรนะฮะดูทีวีบ่ ว้าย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  ฉีดออกมาแล้วฉีดไข้หวัดใหญ่นะครับ แล้วก็ตรวจสุขภาพนิดหน่อยแล้วก็เรียบร้อยดี ร้องไห้นิดหน่อยวันนี้เก่งมากวันนี้ ร้องไห้ไม่หนักมากโอเคไป อ่าเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับกันนะครับผม ต้องไปแวะที่เกษตรอีกนะครับ อ่าไปซื้อของด้วย แต่ต้องไปที่อำเภอเกษตรวิสัยนั่นแหละนะครับ เรียบร้อยดี อ่าก็อยู่ในรถเรียบร้อยเดี๋ยวจะเล่าอะไรฟังก็คือลูกใครเป็นหอบก็พยายามหาหมอที่ ที่ดีที่เขานัดเรื่อยๆนะครับเราจะได้แบบรักษาต่อเนื่อง อย่างเนี้ยก็เขาจะนัดอีกวันที่สองกันไอ้สองธันวาคมสองห้าหกหกเนี่ย ก็คือถัดไปอีกหนึ่งเดือน ตุลานี่ใช่ไหมวันนี้ตุลาตุลาวันนี้วันที่เจ็ดตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวาก็คือข้ามไปอีกประมาณสักเกือบสองเดือนนะครับเนาะดังนั้นวันนี้เขาหมอเขาบอกว่าหมอไม่ให้ไม่ให้ยาพ่นฉุกเฉินมาจะลองให้ยาอีกไอเป็นสองตัวแหละตอนแรกให้ไปสองตัวคือพ่นเช้าเย็นกับฉุกเฉินใช่ไหมทีนี้หมอจะให้ลองพ่นฉุกเฉินไปไปอย่างเดียวก่อนถ้าน้องมีอาการหนักก็หรือมีอาการน้ำมูกหรือไอหนักค่อยพ่นฉุกเฉินหมอบอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องพ่นฉุกเฉินแล้วนะนะนะพยายามเลี่ยงๆมันเพื่อเพื่อหมอจะพยายาม ดูซิว่ายาเช้าเย็นน่ะจะเอาน้องจะเอาน้องลุงอยู่ไหมถ้าเอาน้องลุงอยู่ก็แสดงว่าน้องลุงในอนาคตคุณหมอว่าจะค่อยๆถอยยาพวกนี้ออกไปอาจจะถ้าน้องลุงแข็งแรงดีอ่า อ่าเป็นอะไรที่แข็งแรงขึ้นโดยการใช้ยาตัวนี้นะครับคืออาจจะเหลือพ่นเช้าอย่างเดียวนะครับพออาจจะพ่นเช้าอย่างเดียวไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าดีขึ้นก็อาจจะวันเว้นวันก็เป็นไปได้อันนี้ก็หวังว่าลูกจะดีขึ้นทุกวันนะครับนะโอเคแล้วเราเดินทางกลับก่อนแล้วกันนะงอแงอยากดูการ์ตูนเว้ยหุ่น ไปเดินทางกลับบ้านนะครับไปที่อำเภอเกษตรวิสัยก่อนนะครับเพราะว่าจะไปซื้อของซื้อ หลายๆอย่างด้วยแหละนะฮะ
ลงไปลงมานอน
<laughs> นอนหลับแล้ว ตอนในสายลุงก็นอนหลับแล้ว เพราะตื่นแต่เช้าตื่นก่อนผมอีกอะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างก็รับวัคซีนมาด้วยนะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ป้องกันไข้หวัดใหญ่ นะครับคงจะ ตื่นเช้าด้วยเมื่อเช้าตื่นมาก็ จะจะมาหาหมอก็เห็นหาวนอนแล้วแหละเพราะว่าแกตื่นแต่ตื่นแต่เช้า นะ <coughs> ครับแล้วก็ตอนนี้ก็หลับเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเดินเราก็จะเดินทางต่อไปที่เกษตรก่อนเนาะไปหาซื้อ นมแล้วก็ซื้อของต่างๆนะครับนะ โอเคเดินทางกันต่อเลยนะครับผม วันนี้อากาศก็ประมาณนี้แหละนะครับเมฆเป็นส่วนมากเลยนะ มีเมฆเยอะเลยนะครับ ส่วนถนนเส้นนี้วิ่งสะดวกสบายดีนะครับแล้วก็มี แท่ง barrier ด้านข้างนะครับเพื่อป้องกัน รถหลับในอะไรเนี่ยพุ่งข้ามเลนนะครับอย่างนี้ผมว่าดีนะดีกว่าเกาะกลางถนนเยอะนะครับถ้าเกาะกลางถนนเนี่ยเอารถไม่อยู่นะครับอย่างเงี้ยเอาอยู่แน่นอนนะครับรถที่จะข้ามมาหาเราเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้าง safe ได้ดีเลยทีเดียวนะครับอย่างเงี้ยป้องกันการ มีคนหลับในอะไรเงี้ยนะครับเพื่อจะข้ามมาหาเราเนี่ยก็ก็ยากนะครับถนนเส้นนี้วิ่งอยู่ที่ อำเภอระหว่างอำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดจะไปสู่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับนี่ระหว่างอำเภอนะครับนี่ ถนนดีเลยทีเดียวนะครับ สะดวกสบาย อ่านะครับที่เดิมเคยมาซื้อที่ cat one นะครับและราคามันก็ถูกด้วยแหละนะครับตามความรู้สึกของเรา ไปลุยเลยครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อของเสร็จแล้ว เนี่ยครับผมไป ยายกับหลานรอในรถนะ นะครับทั้งหมด สามพันสามสิบสาม บาทนะครับ โอเค อ่าเสร็จเรียบร้อยภารกิจของวันนี้นะครับแวะมาซื้อของเรียบร้อย ทางไป ซื้อน้ำมันกันต่อ ไป นี่ก็แวะเติมน้ำมัน ของเก้าห้านะครับเอาไปไว้เติมมอเตอร์ไซค์ที่บ้าน สักสองร้อยแล้วกันนะครับที่ปั๊มปตท เดี๋ยวมาดูปตทใหม่เขาสร้างเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จนะครับเขาจะทำเป็นอะไรไม่ทราบนี่นี่ตรงนี้เห็นไหม เขาจะสร้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมจะเป็นแลนด์มาร์คเลยเขาปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอเมซอนเขาก็จะปรับปรุงใหม่เห็นไหมเขาลงต้นไม้อย่างสวยเลยนะ ลงต้นไม้นะ นี่ครับเป็นป่าเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูจะเป็นยังไงนะครับอนาคตนะ ไปเดินทางกลับบ้านเรานะครับเรียบร้อยภารกิจแล้ววันนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกับอีกสี่สิบแปดนาทีครับอ่าตอนนี้สายลุงก็ตื่นแล้วนะนี่ <laughs> อ่าตื่นแล้ว เพิ่งออกจากเกษตรครับตอนนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีครับเดินทางกัน วันนี้แดดนะพอมาถึงเกษตรวิสัยนี่แดดเลยแดดจัดนะ นะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับเที่ยงยี่สิบนาทีครับผมเรียบร้อยครับผมถึงบ้านปลอดภัยครับ ครับเป็นคลิปที่เป็นการเดินทางแล้วก็เป็นภารกิจพ่อบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูให้รับชมให้นะครับ ถึงจะมีไม่เยอะก็ตามอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ให้เรานะครับนะทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะ ขอบคุณมากนะครับ <laughs>